สวัสดีเพื่อนๆคอบอลทุกทุกท่านนะครับอยู่กับผมนะครับจ๊อช ฟันธงเช่นเดิมนะครับวันนี้ครับมีฟุตบอลเจ็ดคู่มาฝากเพื่อนๆเหมือนเดิมนะครับก็จะอยู่กันที่ศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกทั้งเจ็ดคู่นะครับ วันนี้ครับทั้งเจ็ดคู่ของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก็น่าสนใจทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น AC มิลานจะไปเยือนสโลวันบาติสลาวาสปาร์ตาปรากครับเจอกับแอตฯ มาดริดนะครับบาร์เซโลนาวันนี้จะทำเกมกับแบรส RB ไลป์ซิกครับจะไปเยือนอินเตอร์มิลานนะครับสปอร์ติ้งลิสบอนจะเจอกับอาร์เซน่อลแมนซิตี้วันนี้จะเจอกับเฟเยนูร์ดแล้วก็บิ๊กแมตช์ของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในคืนนี้ก็จะเป็นบาเยิร์น มิวนิกวันนี้จะเปิดบ้านรอเจอกับปารีส แซงต์ แชร์กแมงนะครับทั้งหมดทั้งเจ็ดคู่ในวันนี้ผมจะไปทางไหนกันบ้างก็รอติดตามรับชมกันได้เลยแต่ก่อนที่เราจะเข้าชมคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลนะฮะผมก็อยากจะฝากให้เพื่อนๆทุกๆท่านนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลต่อไปนะครับ และสำหรับคู่แรกในวันนี้เราไปเริ่มกันที่ศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในคู่นี้นะครับก็จะเป็นคู่ระหว่างสโลวันบาติสลาวาจากลีกสโลวาเกียนะครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ AC มิลานจากกันโชเซเรียอิตาลีคู่นี้ก็จะเตะกันที่สนามสตาดิโอเทโฮเนโพนะครับจะเตะกันในเวลาเที่ยงคืนสี่สิบห้าซึ่งเรทราคาคู่นี้ที่เปิดมานะครับเรทราคาเปิดมาก็ราคาค่อนข้างจะไหลแรงพอสมควรนะครับบางสำนักก็เป็นฝั่ง AC มิลานต่อที่ราคาลูกครึ่ง บางสำนักก็เป็นมิลานต่อที่ราคาลูกครึ่งกับสองบางสำนักก็เป็น AC มิลานต่อที่ราคาลูกกบลูกครึ่งนะครับแต่ดูเหมือนว่าทุกๆสำนักราคาไหลไปตรงกันหมดเลยไหลไปที่ AC มิลานขยับไปต่อที่ราคาสองลูกนะครับซึ่งราคาตอนที่ผมวิเคราะห์ณตอนนี้นะครับราคาก็อยู่ที่ AC มิลานต่อที่ราคาสองลูกนะครับและผลงานบนตารางคะแนนของทั้งสองทีมนะครับสโลวานบาติสลาวาตอนนี้อยู่อันดับที่สามสิบหกจมบุยของตารางเลยนะครับแข่งไปแล้วสี่นัดแพ้ไปสี่เกมรวดยังไม่มีคะแนนส่วนฝั่ง AC มิลานรั้งอันดับที่ยี่สิบนะครับแข่งไปแล้วสี่นัดแน่ชนะสองแล้วก็แพ้ไปสองเกมมีอยู่หกคะแนนผลงานบนตารางคะแนนของทั้งสองทีมก็แตกต่างกันอย่างลิบลับส่วนภาพรวมฟอร์มการเล่นห้านัดหลังสุดในทุกรายการนะครับเจ้าบ้านอย่างสโลวานบาติสลาวาก็ชนะมาสามเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปหนึ่งเกมซึ่งเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่อ่าสโลวานเนี่ยเสมอกับโคซิเซ่ไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับส่วนฝั่งทีมเยือนครับ AC มิลานฟอร์มห้านัดหลังสุดมิลานชนะมาสองเสมอสองแล้วก็แพ้ไปหนึ่งเกมซึ่งเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่มิลานนะครับเปิดบ้านเสมอกับยูเวนตุสไปด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับแน่นอนครับถ้าเรามองถึงภาพรวมเนี่ยต้องยอมรับเลยว่าฝั่งสโลวานเจ้าบ้านเนี่ยถือว่าผลงานในรายการนี้ย่ำแย่จริงๆนะถึงแม้ว่าสโลวานครับจะมีผลงานที่ดีในลีกแต่รายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเป็นลีกระดับยุโรปนะครับต้องยอมรับเลยว่าสโลวานเนี่ยผลงานย่ำแย่สุดๆนะครับถ้านับเฉพาะผลงานในรายการนี้นะครับสโลวานสี่นัดหลังสุดก็แพ้มาทั้งสี่เกมนะไม่ว่าเป็นการแพ้กับเซลติกแพ้กับแมนซิตี้แพ้กับคิโรนาแล้วก็แพ้กับดินาโมซาเกร็บไม่ว่าสโลวานบาติสลาวาจะเจอทีมเกรดไหนนะครับก็แพ้ไปหมดเลยเทียบกันกับฝั่ง AC มิลานที่ผลงานในรายการนี้และฤดูกาลนี้นะครับถือว่ายอดเยี่ยมนะครับก็สองเกมแรกมิลานแพ้มาสองเกมติดต่อกันเป็นการแพ้กับลิเวอร์พูลแล้วก็แพ้กับเลเวอร์คูเซ่น ก่อนที่ สอง เกมในรายการนี้หลังสุดมิลานเก็บ หก แต้มเต็มเลยนะ ก็เป็นการเอาชนะคลับบรูชไป สามหนึ่ง แล้วก็เกมนี้เป็นเกม big surprise เลยนะครับ เป็นเกมที่ AC มิลานบุกไปเอาชนะเรอัลมาดริดที่สนามซานติโกเบอร์บิวได้ถึง สามหนึ่ง เรียกได้ว่าเกมนี้เนี่ยก็เป็นเกมที่ AC มิลานเล่นกันได้อย่างดีเลยทีเดียว ซึ่งเกมนี้ผมก็ยังมองว่าภาษีที่ฝั่งมิลานเนี่ยจะบุกมาเก็บ สาม แต้มไปได้เนี่ยผมมองว่าไม่ยากเลยทีเดียวนะครับ อย่างที่บอกครับสโลวานบาติสลาวาถ้ามาเจอเกรดฟุตบอลยุโรปเนี่ยสโลวานก็ไปไม่เป็นเหมือนกัน แต่จากกำแพงตั้งไว้วันนี้เป็น AC มิลานทีมเยือนต่อที่ราคา สอง ลูก ยังไงซะผมก็ยังมองว่าคุณภาพเกมรุกของมิลานนะครับยังคงดูดีกว่า และเกมนี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่ทีมเยือนอย่าง AC มิลานผมมองว่าวันนี้ AC มิลานนะครับจะบุกมาเก็บชัยชนะ และจะบุกมายิงประตูทะลุเป้าฟันธง เรามากันที่คู่ที่สองนะครับศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในคู่นี้ก็จะเป็นคู่ระหว่างสปาร์ตาปาร์คจากลีกเช็กนะครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแอตเลติโกมาดริดจากลาลิกาสเปนคู่นี้จะเตะกันที่สนามเอเปกอารีนาจะเตะกันในเวลาเที่ยงคืน สี่สิบห้า นะครับเรามาดูเรทราคาคู่นี้กันก่อนเลยนะครับเรทเปิดมาในวันนี้นะครับก็เป็นทีมเยือนอย่างแอตมาดริดต่อที่ราคาครึ่งกับลูกนะครับแล้วก็บางสำนักดูเหมือนว่าราคาจะไหลไปที่แอตมาดริดต่อที่ราคาหนึ่งลูกซึ่งราคาตอนที่ผมวิเคราะห์ณตอนนี้นะครับราคาไหลมาที่แอตมาดริดต่อที่ราคาหนึ่งลูกไปแล้วนะครับส่วนผลงานในรายการนี้ของทั้งสองทีมนะครับฝั่งเจ้าบ้านอย่างสปาร์ตาปาร์คอยู่อันดับที่ยี่สิบหกแข่งไปแล้วสี่นัดเนี่ยชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้ไปสองเกมมีอยู่สี่คะแนนส่วนฝั่งแอตมาดริดนะครับอยู่อันดับที่ยี่สิบสามแข่งไปแล้วสี่นัดชนะสองแล้วก็แพ้ไปสองเกมมีอยู่หกคะแนนครับผลงาน head to head ครับคู่นี้ยังไม่เคยเจอกันนะครับแล้วก็ฟอร์มการเล่นครับห้านัดหลังสุดในทุกรายการฝั่งเจ้าบ้านอย่างสปาร์ตาปาร์คก็ชนะมาหนึ่งเสมอสองแล้วก็แพ้ไปสองเกมโดยที่เกมล่าสุดก็เป็นเกมที่สปาร์ตาปาร์คเปิดบ้านเสมอกับเทเลเซ่ไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งเทียบกันกับฝั่งแอตมาดริดที่ฟอร์มห้านัดหลังสุดแอตมาดริดช่วงหลังถือว่าฟอร์มโหดเอาเรื่องนะครับแอตมาดริดชนะมาห้าเกมรวดโดยที่เกมล่าสุดก็เป็นเกมที่แอตมาดริดนะครับเปิดบ้านเอาชนะอาราเบสไปได้ด้วยสกอร์สองประตูหนึ่งนะครับแน่นอนครับคู่นี้ครับไม่ว่ามองมุมไหนนะฝั่งแอตมาดริดดูเหนือกว่าฝั่งเจ้าบ้านอย่างสปาร์ตาปาร์คชัดเจนบวกกับสปาร์ตาปาร์คช่วงหลังนี้ถือว่าฟอร์มตกอย่างแรงนะครับจากสี่นัดหลังสุดไม่เคยเอาชนะใครได้เลยแล้วก็มีเกมแพ้ไปสองเกมแล้วก็เสมอไปสองเกมนะครับจากเลยราคาตอนแรกก็เป็นแอตมาดริดต่อที่ราคาครึ่งกับลูกตอนนี้ราคาขยับขึ้นเป็นแอตมาดริดต่อที่ราคาหนึ่งลูกยังไงซะผมมองว่าวันนี้ฝั่งแอตมาดริดที่ดูเหนือกว่าเยอะผมมองว่าวันนี้แอตเลติโกมาดริดจะบุกมาเก็บสามแต้มไปได้นะครับเรทหนึ่งลูกนี้เนี่ยก็ผมมองว่าเราไปลุ้นกันหน่อยนะว่าแอตมาดริดจะยิงเกินเรทราคาที่ต่อรองหรือเปล่าฉะนั้นคู่นี้ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงนะว่ากันตามหน้าเสือผมมองว่าวันนี้ตรามีแอตเลติโกมาดริดจะบุกมาเก็บสามแต้มและจะบุกมาชนะแบบกินราคาฟันธง เรามากันที่คู่ที่สามนะครับศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในคู่นี้ก็จะเป็นคู่ระหว่างบาร์เซโลนาจากลาลีกาสเปนนะครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแบรสจากลีกเอิงฝรั่งเศสคู่นี้ก็จะเตะกันที่สนามโอลิมปิกชุยกุมปานีจะเตะกันในเวลาตีสามตรงนะครับเรามาดูเลยราคาคู่นี้ที่เปิดมากันก่อนเลยนะครับเรทเปิดมาในวันนี้ก็ราคาค่อนข้างจะแรงเอาเรื่องเลยนะครับอ่าเรทเปิดมาเป็นฝั่งเจ้าบ้านอย่างบาร์เซโลนาต่อที่ราคาสองลูกควบซึ่งราคาตอนนี้ผมวิเคราะห์ณตอนนี้ราคาก็ยังอยู่ที่บาร์เซโลนาต่อที่ราคาสองลูกควบนะครับส่วนผลงานในรายการนี้ของทั้งสองทีมเรียกได้ว่าทั้งสองทีมก็อยู่โซนหัวตารางทั้งสองทีมเลยนะครับบาร์เซโลนาอยู่อันดับที่หกแข่งไปแล้วสี่นัดชนะสามแล้วก็แพ้ไปหนึ่งเกมมีอยู่เก้าคะแนนส่วนฝั่งแบรดค่อนข้างจะเซอร์ไพรส์นะครับในรายการนี้เนี่ยแบรดทะยานขึ้นอยู่อันดับที่สี่แข่งไปแล้วสี่นัดชนะสามเสมอหนึ่งยังไม่แพ้ใครมีอยู่สิบคะแนนนะครับและถ้าเรามาดูภาพรวมฟอร์มการเล่นห้านัดหลังสุดในทุกรายการบาร์เซโลนาช่วงหลังก็ผิดฟอร์มไปนะครับบาร์เซโลนาเนี่ยชนะมาสามเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปหนึ่งเกมซึ่งเกมล่าสุดเป็นเกมที่บาร์เซโลนาไปเสมอกับเซลตาบิโกมาด้วยสกอร์สองประตูสองส่วนฝั่งแบดนะครับห้านัดหลังสุดก็ชนะมาสองแล้วก็แพ้ไปสามเกมซึ่งเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่แบดนะครับแพ้กับโมนาโกไปด้วยสกอร์สามประตูสองนะครับก็ภาพรวมเนี่ยต้องยอมรับว่าทั้งสองทีมถือว่าช่วงหลังเนี่ยฟอร์ม drop ไปพอสมควรนะครับบาร์เซโลนาไม่ชนะใครมาสองเกมติดต่อกันแพ้กับโซเซดัดไปหนึ่งศูนย์แล้วก็เสมอกับเซลตาบิโกในเกมล่าสุดมาส่วนฝั่งแบรดหนักกว่านิดหน่อยนะครับก็เป็นแบรดนี่แหละแพ้มาสองเกมติดต่อกันแพ้กับมงโปเลียไป สามหนึ่ง แล้วก็แพ้กับโมนาโกไป สามสอง นะครับถ้าเทียบกันเนี่ยผมก็ยังมองว่าฝั่งเจ้าบ้านอย่างบาร์เซโลนาน่าสนใจมากกว่าเนื่องจากแบรดช่วงหลังเนี่ยก็ถือว่าเล่นต่ำกว่ามาตรฐานไปเยอะเลยนะครับโอเคเลยครับรายการเนี่ยแบรดเล่นดีนะครับแต่ผมมองว่าเกมเนี้ยเป็นเกมที่แบรดมาเยือนบาร์เซโลนาผมอ่านว่าวันนี้แบรดน่าจะรอดยากนะครับบวกกับตัวทีเด็ดเกมรุกของบาร์เซโลนาก็ยังคงมีลาฟินยาเปดี้แล้วก็ดานี่ออยโม ถึงแม้ว่าบาร์เซโลนาเองจะขาดลามินยาเมานะแต่ขุมกำลังที่มีอยู่เนี่ยก็ถือว่าไม่ธรรมดาโดยเฉพาะหน้าเป้าอย่างโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ที่ยังคงยิงประตูอย่างต่อเนื่องเกมนี้ผมมองว่าเกมรับของแบดเหนื่อยแน่นอนจากราคาสองลูกควบนี้เนี่ยถือว่าราคาก็แรงพอสมควรแต่จากราคานี้นะครับผมก็มองว่าวันนี้บาร์ซ่าจะยิงทะลุเป้าฉะนั้นคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่เจ้าบ้านอย่างบาร์เซโลนาไปรอลุ้นเม็ดที่สามฟันธง เรามากันที่คู่ที่สี่นะครับศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในคู่นี้ก็จะเป็นคู่ระหว่างอินเตอร์มิลานจากกันโชเซเรียอาจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอาร์เบไลป์ซิกจากบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับคู่นี้ก็จะเตะกันที่สนามจูเซเป้เมอาซ่าจะเตะกันในเวลาตีสามตรง เรามาดูเลยราคาคู่นี้ที่เปิดมากันก่อนเลยนะครับเรทเปิดมาในวันนี้ก็เป็นอินเตอร์ต่อที่ราคาลูกคุบลูกครึ่งนะครับราคาก็ค่อนข้างจะแข็งเอาเรื่องเลยนะซึ่งราคาตอนนี้ผมวิเคราะห์ณตอนนี้ราคาก็ยังอยู่ที่อินเตอร์ต่อที่ราคาลูกกบลูกครึ่งนะครับเรามาดูผลงานในรายการนี้ของทั้งสองทีมนี้กันหน่อยนะครับก็ฝั่งเจ้าบ้านอย่างอินเตอร์มิลานตอนนี้อยู่อันดับที่ห้าแข่งไปแล้วสี่นัดชนะสามเสมอหนึ่งยังไม่แพ้ใครมีอยู่สิบคะแนนเทียบกันกับฝั่งทีมอย่างอาร์เบลซิกที่ผลงานรายการนี้ไม่สวยเลยนะครับอาร์เบลซิกอยู่อันดับที่สามสิบสองแข่งไปแล้วสี่นัดเนี่ยแพ้ไปสี่เกมเลยนะครับยังไม่มีคะแนน ส่วน Head to Head คู่นี้ก็ยังไม่เคยเจอกันนะครับและผลงานภาพรวมฟอร์มการเล่น ห้า นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับอินเตอร์ครับชนะมา สี่ แล้วก็แพ้ไป หนึ่ง เกม ซึ่งเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่อินเตอร์นะครับบุกไปเอาชนะเวโรนาได้ด้วยสกอร์ ห้าประตูศูนย์เทียบกันกับฝั่งทีมเยือนอย่างไลป์ซิกที่ฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดไลป์ซิกชนะมา หนึ่งเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไป สาม เกม เกมล่าสุดเป็นเกมที่ไลป์ซิกนะครับแพ้กับฮอฟเฟนไฮม์ไปด้วยสกอร์ สี่ประตูสามนะครับคู่นี้ครับถ้าเทียบกันในแง่ของผลงานที่ผ่านมาทั้ง สอง ทีมผลงานสวนทางกันอย่างลิบลับเรียกได้ว่า ผลงานเนี่ยแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงจริงๆนะครับอินเตอร์นะครับผลงานยอดเยี่ยมเหลือเกินนะครับก็จาก ห้า เกมไม่แพ้ใครนะแล้วก็มีเกมชนะถึง สี่ เกมเลยทีเดียวเทียบกันกับฝั่งไลป์ซิกที่ สี่ เกมหลังสุดไม่เคยเอาชนะใครได้เลยแล้วก็มีเกมแพ้ไปถึง สาม เกมจาก สี่ เกมเรียกได้ว่าไลป์ซิกชั่วโมงนี้ถือว่าฟอร์มตกอย่างแรงนะครับเรทเปิดมาในวันนี้เป็นฝั่งเจ้าบ้านอย่างอินเตอร์ต่อที่ราคาลูกครึ่งลูกครึ่งยังไงซะผมก็มองว่าวันนี้อินเตอร์ดูดีกว่าชัดเจนแล้วก็อินเตอร์น่าสนใจกว่าเนื่องจากเกมรุกของอินเตอร์ก็กำลังเข้าฝักเข้าฟอร์มไม่ว่าจะเป็นเมดี้ตาเลมี่กับเลาตาโรมาร์ติเนสที่กำลัง top form บวกกับจะมีมาคัสตูรามนะฮะศูนย์หน้าชาวฝรั่งเศสก็เป็นอีกหนึ่งตัวสอดแทรกที่กำลังโชว์ฟอร์มดีเช่นเดียวกันนะเทียบกันกับฝั่งอาร์เบลซิกที่ช่วงหลังนี้ถือว่าฟอร์มตกนะไม่ว่าเป็นคู่หน้าอย่างโอเปนด้ากับอ่าเซสโกเนี่ยช่วงหลังฟอร์มฝืดไปมากจริงๆนะครับเรทเปิดมาวันนี้เป็นอินเตอร์ต่อที่ราคาลูกครึ่งครึ่งยังไงซะผมก็มองว่าวันนี้อินเตอร์ทีมที่ฟอร์มดีกว่าและอินเตอร์ครับกำลังมั่นใจมากกว่านะบวกกับรายการนี้อินเตอร์เนี่ยดูดีกว่าไลป์ซิกเยอะเลยเรทลูกควบลูกครึ่งนี้ผมมองว่าราคานี้ไม่แรงฉะนั้นคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่เจ้าบ้านอย่างอินเตอร์มิลานไปรอลุ้นเม็ดที่สองฟันธง เรามากันที่คู่ที่ ห้า นะครับ มากันที่ศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในคู่นี้ก็จะเป็นคู่ระหว่างสปอร์ติ้งลิสบอนทีมจากลีกโปรตุเกสนะครับจะไปบ้านต้อนรับการมาเยือนของอาร์เซนอลจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษคู่นี้ก็จะเตะกันที่สนามโชเซ่อันวาลาสจะเตะกันในเวลาตีสามตรง เรามาดูเรทราคาคู่นี้กันก่อนเลยนะครับเรทเปิดมาในวันนี้นะครับก็เป็นฝั่งทีมอย่างอาร์เซนอลต่อที่ราคาปอปานะครับซึ่งราคาตอนนี้ผมวิเคราะห์ณตอนนี้ราคาก็อยู่ที่อาร์เซนอลต่อที่ราคาปอป่าและเรามาดูผลงานในรายการนี้ของทั้งสองทีมนะครับเริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านอย่างสปอร์ติ้งลิสบอนที่รั้งอันดับที่สองแข่งไปแล้วสี่นัดชนะสามเสมอหนึ่งยังไม่แพ้ใครมีอยู่สิบคะแนนเทียบกันกับฝั่งอาร์เซนอลที่รั้งอันดับที่สิบสองแข่งไปแล้วสี่นัดชนะสองเสมอหนึ่งแพ้ไปหนึ่งเกมมีอยู่เจ็ดคะแนนครับส่วนผลงาน head to head นะครับคู่นี้เคยเจอกันอยู่สี่ครั้งนะครับก็เสมอกันไปสามครั้งแล้วก็อาร์เซนอลเอาชนะไปได้หนึ่งครั้งนะครับโดยที่เกมล่าสุดที่เจอกันนะครับก็เป็นเกมที่อาร์เซนอลเปิดบ้านเสมอกับสปอร์ติ้งลิสบอนไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูหนึ่งเมื่อปี สองพันยี่สิบสาม นะครับส่วนฟอร์มการเล่นห้านัดหลังสุดในทุกรายการสปอร์ติ้งลิสบอนก็ถือว่าฟอร์มโหดเอาเรื่องนะครับลิสบอนครับชนะมาห้านัดรวดเลยที่เกมล่าสุดก็เป็นเกมที่สปอร์ติ้งลิสบอนเปิดบ้านเอาชนะอามาลันเต้ไปด้วยสกอร์หกประตูศูนย์ส่วนฝั่งอาร์เซนอลฟอร์มห้านัดหลังสุดอาร์เซนอลชนะมาสองเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปสองเกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่อาร์เซนอลนะครับเปิดบ้านเอาชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ไปได้ด้วยสกอร์สามประตูศูนย์นะครับคู่นี้ครับก็ต้องยอมรับด้วยว่าผลงานที่ผ่านมาเนี่ย ฝั่งสปอร์ติ้งลิสบอนผลงานดูดีกว่าถึงแม้ว่าชื่อชั้นเนี่ยสปอร์ติ้งลิสบอนจะเป็นรองนะครับแต่ด้วยมาตรฐานที่รูเบนอามูริมวางไว้เนี่ยทำให้สปอร์ติ้งลิสบอนนะครับก็ยังคงเป็นทีมที่มีมาตรฐานสูงอยู่นะครับส่วนฝั่งอาร์เซนอลนะครับแน่นอนครับก็ได้มาร์ตินโอเดการ์ดกลับคืนทัพแล้วเนี่ยมาร์ตินโอเดการ์ดก็กลับมาเป็นหัวใจในแดนกลางอีกครั้งหนึ่งเรียกได้ว่าเกมรุกของอาร์เซนอลก็จะ flow ขึ้นเยอะเลยนะโดยที่ตัวที่เกมรุกของฝั่งอาร์เซนอลก็จะมีบิโกซาก้าไคฮาเวิร์ดแล้วก็กาเบรียลมาร์ติเนลลี่จะประจำการในแนวรุกนะครับส่วนฝั่งสปอร์ติ้งลิสบอนเจ้าบ้านก็จะมีทินเซาวิกตอร์เคียวเกเลสนะครับที่ฟอร์มฮอตเหลือเกินนะครับแล้วก็เป็นที่หมายตาของทีมใหญ่ๆในยุโรปหลายทีมเลยทีเดียวนะครับแล้วก็มาคัสเอ็ดเวิร์ดแนวรุกของฝั่งลิสบอนก็เข้าขาลงตัวกันเป็นอย่างดีเรทเปิดมาวันนี้นะครับเป็นอาร์เซนอลต่อที่ราคาปปาอย่างที่บอกครับอาร์เซนอลเนี่ยฟอร์มช่วงหลังก็กลับมาดีขึ้นเยอะเลยนะครับหลังจากที่ได้มาร์ตินโอเดการ์ดแล้วก็ในเกมล่าสุดก็เอาชนะฟอเรสต์ได้ สามศูนย์ ชื่อชั้นเนี่ยอาร์เซนอลดูดีกว่าแต่เกมนี้ผมมองว่าด้วยมาตรฐานของฝั่งเจ้าบ้านอย่างสปอร์ติ้งลิสบอนที่ยังคงมีมาตรฐานที่สูงอยู่และรายการนี้ลิสบอนก็ทำผลงานได้อย่างดีเยี่ยมด้วยจากราคาปปาที่อาร์เซนอลเป็นฝ่ายต่อผมอ่านว่าเกมนี้นะครับเจ้าบ้านอย่างสปอร์ติ้งลิสบอนจะเอาอยู่ฉะนั้นคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่สปอร์ติ้งลิสบอนอย่างน้อยๆนะครับจะเปิดบ้านแชร์หนึ่งแต้มไปได้ฟันธง เรามากันที่คู่ที่หกครับศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในคู่นี้ก็จะเป็นคู่ระหว่างบาเยิร์นมิวนิกจากบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของปารีสแซงต์แชร์กแมงจากลีกเอิงฝรั่งเศสคู่นี้ก็จะเตะกันที่สนามอาริอันส์อารีนาจะเตะกันในเวลาตีสามตรงนะครับเรามาดูเรทราคาคู่นี้ที่เปิดมากันก่อนเลยนะครับเรทเปิดมาในวันนี้ก็เป็นฝั่งเจ้าบ้านอย่างบาเยิร์นต่อที่ราคาครึ่งครบลูกแล้วก็ดูเหมือนว่าทุกๆสำนักราคาจะไปตรงกันที่บาเยิร์นต่อที่ราคาหนึ่งลูกนะครับซึ่งราคาตอนที่ผมวิเคราะห์ณตอนนี้ราคาก็อยู่ที่บาเยิร์นต่อที่ราคาหนึ่งลูกไปแล้วนะครับส่วนผลงานในรายการนี้ของทั้งสองทีมทั้งสองทีมก็ผลงานไม่ค่อยสวยนะครับบาเยิร์นเนี่ยอยู่อันดับที่สิบเจ็ดแข่งไปแล้วสี่นัดชนะสองแพ้ไปสองเกมมีอยู่หกคะแนนเทียบกันกับฝั่งเปแอสเชที่อยู่อันดับที่ยี่สิบห้าแข่งไปแล้วสี่นัดชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้ไปสองเกมมีอยู่สี่คะแนนผลงาน head to head นะครับห้านัดหลังสุดที่ทั้งสองทีมนี้ได้เคยเจอกันนะก็ไม่น่าเชื่อนะครับจากห้าเกมหลังสุดที่เจอกันเนี่ยบาเยิร์นเอาชนะได้ถึงสี่ครั้งนะครับ แล้วก็เป็นฝั่งเปแอสเชนะเอาชนะไปได้หนึ่งครั้งโดยที่เกมล่าสุดก็เป็นเกมที่บาเยิร์นเปิดบ้านเอาชนะเปแอสเชไปได้ด้วยสกอร์สองประตูสองเมื่อปีที่แล้วนะครับส่วนฟอร์มการเล่นห้านัดหลังสุดในทุกรายการบาเยิร์นจากห้าเกมเนี่ยบาเยิร์นชนะมาห้าเกมรวดเลยโดยที่เกมล่าสุดก็เป็นเกมที่บาเยิร์นนะครับเปิดบ้านเอาชนะเอาส์บวกมาได้ด้วยสกอร์สามประตูศูนย์ส่วนฝั่งทีมเยือนนะครับปารีสนะครับก็ห้านัดหลังสุดฟอร์มสวยไม่แพ้กันนะครับปารีสครับชนะมาสี่แล้วก็แพ้ไปหนึ่งเกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่ปารีสเปิดบ้านเอาชนะตูลูสมาได้ด้วยสกอร์สามประตูศูนย์นะครับคู่นี้ครับถ้าเทียบกันแล้วเนี่ยทั้งสองทีมอยู่ในช่วงที่ฟอร์มดีด้วยกันทั้งคู่เลยนะ บวกกับผลงานในรายการนี้ทั้ง สอง ทีมก็ไม่ต่างกันสักเท่าไหร่บาเยิร์นมีหกคะแนนส่วนฝั่งปารีสนะครับมีอยู่สี่คะแนนนะครับแต่หนึ่งจุดที่น่าสนใจนะครับก็จะเป็น head to head นี่แหละที่คู่นี้เจอกันทีไรนะครับก็มักจะเป็นบาเยิร์นทำผลงานได้ดีกว่าสามเกมหลังสุดที่เจอกันของทั้งสองทีมนี้นะครับก็เป็นบาเยิร์นเอาชนะได้ทั้งสามเกมรวดเลยบวกกับ line up นะครับวันนี้ครับบาเยิร์นก็จะมีตัวที่เด็ดเกมรุกอย่างไมเคิลโอลิเซ่จามาลมุสลารวมถึงคิงส์ลีย์โกมองจะเป็นสามประสานในแนวรุกโดยที่หน้าเป้าก็จะเป็นแฮร์รี่เคนนะครับจะเป็นตัวจบสกอร์ส่วนฝั่งทีมเยือนนะครับเปเชเนี่ยจะมีวิดินยานะครับจะเป็นตัวขับเคลื่อนเกมในแดนกลางแล้วก็จะมีเจ้าเนเวสจะเป็นตัวตัดเกมบวกกับสามนรกคนนี้คาดว่าจะเป็นอุสมันเดมเบเล่มาโกเซซิโยแล้วก็แบตลี่บาโครานะครับเทียบจาก line up จากขุมกำลังที่วางมาเนี่ยผมก็ยังมองว่าฝั่งเจ้าบ้านอย่างบาเยิร์นเนี่ยจะดูเหนือกว่าเล็กน้อยนะครับบวกกับบาเยิร์นก็เป็นอีกหนึ่งทีมที่เล่นในบ้านและมีผลงานที่โหดจริงๆจากเก้าเกมของบาเยิร์นในบ้านเนี่ยบาเยิร์นไม่เคยแพ้ใครเลยครับมีเสมอไปหนึ่งเกมแล้วก็เก็บชัยชนะได้ถึงแปดเกมเลยทีเดียวฉะนั้นจากราคาฉะนั้นจากราคาหนึ่งลูกที่บาเยิร์นเจ้าบ้านเป็นฝ่ายต่อณชั่วโมงนี้นะครับผมมองว่าวันนี้ฝั่งบาเยิร์นที่มีดีกว่าและบาเยิร์นนะครับผมมองว่าที่ที่ขาดเกมรุกดูดีกว่าด้วยบวกกับเกมรับของบาเยิร์นก็ยังคงกลับมาเหนียวแน่นบวกกับเกมรับของบวกกับเกมรับของบาเยิร์นก็เหนียวแน่นกว่าฉะนั้นจากราคาหนึ่งลูกที่บาเยิร์นเจ้าบ้านเป็นฝ่ายต่อคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่บาเยิร์นมิวนิกถ้าเราเลือกเชียร์บาเยิร์นมิวนิกในเกมวันนี้นะครับผมมองว่าเราจะมีลุ้นสองอย่างไม่รอลุ้นเจ้าก็รอลุ้นเจียฟันธง เรามากันที่คู่ที่เจ็ดนะครับเรามาปิดท้ายกันที่ศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบลีกสเตจในคู่นี้นะครับก็จะเป็นคู่ระหว่างแมนเชสเตอร์ซิตี้จากพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเฟเยนูร์ดจากพรีเมียร์ดัตช์ คู่นี้ก็จะเตะกันที่สนามเอติฮัดสเตเดียมจะเตะกันในเวลาตีสามตรงนะครับเรามาดูเรทราคาคู่นี้ที่เปิดมากันก่อนเลยนะครับเรทเปิดมาก็ดูเหมือนว่าจะเป็นฝั่งแมนซิตี้ต่อที่ราคาสองลูกควบบางสำนักก็เป็นซิตี้ต่อที่ราคาสองลูกนะครับซึ่งราคาที่ผมวิเคราะห์ณตอนนี้ราคามาอยู่ที่ฝั่งซิตี้ต่อที่ราคาสองลูกและถ้าเรามาดูผลงานในรายการนี้ของทั้งสองทีมนะครับเริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็อยู่อันดับที่สิบแข่งไปแล้วสี่นัดชนะสองเสมอหนึ่งแพ้ไปหนึ่งเกมมีอยู่เจ็ดคะแนนส่วนฝั่งเฟเยนูร์ดอยู่อันดับที่ยี่สิบเอ็ดแข่งไปแล้วสี่นัดชนะสองแพ้ไปสองเกมมีอยู่หกคะแนนนะครับสถิติ head to head ครับคู่นี้เคยเจอกันอยู่สองครั้งนะครับก็เมื่อปี สองพันสิบเจ็ด ก็เป็นซิตี้เอาชนะได้ทั้งสองครั้งเลยนะครับส่วนผลงานฟอร์มการเล่นห้านัดหลังสุดในทุกรายการนะครับซิตี้ชั่วโมงนี้ถือว่าฟอร์มย่ำแย่สุดซิตี้ครับจากห้าเกมแพ้มาห้าเกมรวดโดยที่เกมล่าสุดก็เป็นเกมที่ซิตี้เปิดบ้านแพ้กับสเปอร์ไปด้วยสกอร์สี่ประตูศูนย์ส่วนฝั่งทีมเยือนเฟเยนูร์ดฟอร์มห้านัดหลังสุดเฟเยนูร์ดครับชนะมาสามแล้วก็แพ้ไปสองเกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่เฟเยนูร์ดเปิดบ้านเอาชนะเฮโรวินไปได้ด้วยสกอร์สามประตูศูนย์นะครับซึ่งคู่นี้ก็ต้องยอมรับว่าฝั่งเจ้าบ้านอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ชั่วโมงนี้ฟอร์มย่ำแย่สุดๆนะครับจากห้าเกมแพ้มาห้าเกมรวดเป็นการแพ้กับสเปอร์ไป สองหนึ่ง ในบอลถ้วยคาราบาวครับแพ้กับบอร์นมัธไป สองหนึ่ง แพ้กับสปอร์ติ้งลิสบอนแพ้ให้กับไบรตันแล้วก็แพ้ให้กับสเปอร์ในเกมล่าสุด เรียกได้ว่า ห้า เกมรวดนี้ถือว่าเป็นสถิติใหม่ของฝั่งแมนเชสเตอร์ซิตี้เลยก็ว่าได้ ส่วนทางกับฝั่งเฟเยนูร์ดที่ผลงานก็ถือว่าดูดีกว่าฝั่งเจ้าบ้านอย่างซิตี้นะครับเฟเยนูร์ดสองเกมหลังสุดก็ชนะมา สอง เกมติดต่อกัน โอเคละถึงแม้ว่าชื่อชั้นเฟเยนูร์ดจะเป็นรองกว่านะครับแต่ชั่วโมงนี้เนี่ยซิตี้เกมรับย่ำแย่จริงๆนะครับ ส่วน key man เกมรุกของทั้ง สอง ทีมนะครับฝั่งซิตี้วันนี้ก็คาดว่าจะมีซาวินโย เควินเดอบรอยน์แล้วก็แจ็คกิลลิตนะครับหน้าเป้าก็จะเป็นเออร์ลิงฮาแลนด์เทียบกันกับฝั่งเฟเยนูร์ดที่ สามลูกวันนี้ก็จะมีอีกอร์ไปเซาจูเลนคารันซาแล้วก็ลูก้าอีวานูเซกนะครับถือว่าเป็น สาม ตัวรุกตัว key man ของฝั่งทีมอย่างเฟเยนูร์ดเลย ซึ่งคู่นี้ครับถ้ามาสรุปภาพรวมเนี่ยซิตี้ชั่วโมงนี้เกมรับผิดฟอร์มไปเยอะเลย ไม่นับแค่เกมรับนะครับเกมรุกของซิตี้ก็ผิดฟอร์มไปเยอะเช่นเดียวกันนะ จาก ห้า เกมหลังสุดนี้เนี่ยซิตี้เสียไปถึง สิบสี่ ลูก แล้วก็ยิงประตูใส่คู่แข่งได้เพียงแค่ สี่ ลูกเพียงเท่านั้นซิตี้มาตรฐานต่ำกว่าเยอะมากๆนะครับส่วนฝั่งเฟเยนูร์ดเนี่ยผมว่าก็ยังคงเป็นไปตามมาตรฐาน แต่จากภาพรวมและราคาที่เปิดมาเป็นซิตี้ต่อที่ราคา สอง ลูกนะครับผมมองว่าวันนี้เนี่ยก็มีโอกาสสูงนะครับที่แมนซิตี้จะเก็บ สาม แต้มในบ้านได้ และจะเก็บชัยชนะเพื่อกลับมาเรียกความมั่นใจได้อีกครั้งหนึ่งนะครับแต่อย่างที่บอกครับราคา สอง ลูกผมอ่านว่าเกมนี้ซิตี้ไม่น่ายิงทะลุเป้า คู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่ทีมเยือนอย่างเฟเยนูร์ดผมมองว่าวันนี้ถ้าเฟเยนูร์ดจะแพ้เฟเยนูร์ดจะบุกมาแพ้ไม่ขาดฟันธง ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ เจ็ด คู่ที่ผมได้เลือกมาวิเคราะห์ณตอนนี้นะครับทั้ง เจ็ด คู่เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเพื่อนๆชอบคู่ไหนเป็นพิเศษหรือว่าคู่ไหนมันขัดขัดอยากกดสวนก็ลองคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับและทั้งหมดทั้ง เจ็ด คู่ในวันนี้ผมจะสรุปสั้นๆอีกหนึ่งรอบคู่แรกครับสโลวันบาติสลาวากับ AC มิลานคู่นี้เรทเปิดมาเป็น AC มิลานทีมเยือนต่อที่ราคา สอง ลูกคู่นี้ผมขอเลือกต่อไปที่ AC มิลานคู่ที่สองสปาร์ตาปาร์คกับแอตเลติโกมาดริดคู่นี้เรทเปิดมาเป็นแอตมาดริดต่อที่ราคาหนึ่งลูกคู่นี้ผมขอเลือกต่อไปที่แอตมาดริดคู่ที่สามบาร์เซโลนากับแบรดคู่นี้เรทเปิดมาเป็นบาร์เซโลนาเจ้าบ้านต่อที่ราคา สอง ลูกควบคู่นี้ผมขอเลือกต่อไปที่บาร์เซโลนาคู่ที่สี่อินเตอร์มิลานกับ RB ไลป์ซิกคู่นี้เรทเปิดมาเป็นอินเตอร์ต่อที่ราคาลูกลูกครึ่งคู่นี้ผมขอเลือกต่อไปที่อินเตอร์มิลานคู่ที่ห้าสปอร์ติ้งลิสบอนกับอาร์เซนอลคู่นี้เรทเปิดมาเป็นอาร์เซนอลทีมเยือนต่อที่ราคาปอปาคู่นี้ผมขอเลือกลองไปที่สปอร์ติ้งลิสบอนคู่ที่หกบาเยิร์นมิวนิกกับปารีสแซงต์แชร์กแมงคู่นี้เรทเปิดมาเป็นบาเยิร์นต่อที่ราคาหนึ่งลูกคู่นี้ผมขอเลือกต่อไปที่บาเยิร์นและคู่ที่เจ็ดแมนซิตี้กับเฟเยนูร์ดคู่นี้เรทเปิดมาเป็นแมนซิตี้ต่อที่ราคาสองลูกคู่นี้ผมขอเลือกลองไปที่เฟเยนูร์ด และท้ายที่สุดนี้นะครับผมจอร์ดก็อยากจะฝากช่องทางในการติดตามที่ YouTube ช่องนี้เลยนะครับดูบอลหลังบ้านก็อยากจะฝากให้เพื่อนๆทุกๆท่านนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลต่อไปนะครับการวิเคราะห์ฟุตบอลเป็นเพียงแนวทางเพื่อประกอบการตัดสินใจของท่านถ้าหากว่าชอบก็จัดไปถ้าหากว่าขัดใจก็กดสวนกันได้สำหรับวันนี้ผมจอร์ดก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนพบกันใหม่ใน อี พี หน้าขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัย สวัสดีครับ